เตรียมพบกับงานขายสินค้า Honkai Star Rail ฉลองครบรอบ 2 ปีโดย VibeMax ตั้งแต่วันที่ 19 ถึง 27 เมษายน ณ ศูนย์การค้า M Sphere โซน Sphere Gallery ชั้น M พบกับกิจกรรมมากมายภายในงาน แจกของที่ระลึกสุด Exclusive ที่มีทั้งได้ฟรีและซื้อครบตามราคาที่กำหนด ในงานมีสินค้ามากมาย ไม่ว่าจะเป็นพวงกุญแจ การ์ดอะคริลิก เข็มกลัด standee และพบปะกับแขกรับเชิญสุดพิเศษมากมายทางฝั่งคอสเพลเยอร์ส่วนใครอยากเข้าช่องทางพิเศษตอนลงทะเบียน ตอนนี้ทาง VibeMax มีกิจกรรมให้ร่วมสนุกไม่เสียตังค์อะไรทั้งนั้น ตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ 27 โพสต์ภาพหรือวิดีโอที่เกี่ยวข้องกับ Honkai Star Rail จะ gameplay fan art คอสเพลย์โชว์สินค้าได้หมด หรือจะไปถ่ายรูปหรืออัดวิดีโอหน้าห้าง M Sphere Emporium M Quartier ที่จะขึ้นรูปเกมบนจอโฆษณาที่ฉายทุกชั่วโมง ชั่วโมงละ 4 ครั้ง โพสต์ลงโซเชียลที่ทาง VibeMax มี ใส่แฮชแท็กตามนี้พร้อมแท็ก VibeMax แล้วกดติดตามอย่างน้อยหนึ่งช่องทาง แคปโพสต์ของเราแล้วส่งข้อความส่วนตัวไปยังบัญชี VibeMax แล้วรอทีมงานตรวจสอบภายใน 48 ชั่วโมง ถ้าทุกอย่างราบรื่นก็มายืนยันสิทธิ์ที่จุดลงทะเบียนช่องทางพิเศษได้เลย แล้วมาร่วมงานกันเยอะๆนะครับ